โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBossZaZ TH นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะครับผม โอ้โห ผ่านต่อหน้าต่อตาเลย <laughs> วันนี้ Jailbreak มีการอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับผม เผื่อถ้าเกิดสังเกตในวันนี้นะครับผม จะจะสังเกตได้ว่าอาจจะมีคนไทยไม่ก็ player บางคนนะผมอาจจะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นใน Jailbreak ครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคุกนะครับ ดูสิครับ ดูสิ่งที่เจอในตอนนี้ครับผม แล้วมันก็ยังคงติดไว้ประมาณหลายชั่วโมงแล้ว แล้วไม่มีทีท่าที่ไฟนั้นจะดับด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ให้ผมนั้นเอาข่าวนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะผม แปะ อืม ใช่ มันคือข่าวเมื่อล่าสุดในวันนี้นะครับผมว่า Jailbreak นั้นถูกลอบโจมตีครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่คุกครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูอีกที่หนึ่ง ที่นี่ก็คือศูนย์ตำรวจ เอช คิว ในเมือง Rising City ซึ่งผมว่าสภาพคงไม่น่าอยู่แล้วครับ มันเล็กสักขนาดนี้ โอ้ my god ดูดิครับ มันถูกโจมตีแบบหนักมากกว่าคุกอีกนะ คุกก็ยังแบบเบาๆอยู่นะ แต่ความเสียหายนี้ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะผม เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ที่หลังนะผมในหัวข้อข่าวนะ แต่ว่าผมก็จะมาทัวร์ก่อนว่า สะกว่าไอ ความเสียหายนี้ผม ว่ามัน มันจะ สูญเสียมากเท่าไหร่นะ ก็ให้ดูภายในเลยนะ ดูสิครับ ชิ้นส่วนแบบดูกระจายลงมาเนี่ย โอ้โห แทบเปิดทางเดินไม่ได้เลยดูดิ ดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ขนาดผมยังยืนอยู่เฉยๆ มันก็ยังแบบ ลื่นอ่ะ ดูดิ มันลื่นอ่ะ ดูดิ อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เดี๋ยวลองดูลิฟต์ตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้อยู่ไหม ผมว่าเออลิฟต์น่าจะขึ้นไม่ได้ละ แต่แต่ spawn รถยังได้อยู่ แต่ว่าอย่าหา spawn นะ อย่าหา spawn ตรงนี้ ดูดิ หาทางออกแทบไม่ได้อ่ะ ผมว่า สมมุติว่าถ้าเกิดมีคนอย่างนี้ ผมว่าต้องมีคนตายอ่ะ เออ ไม่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะ ดูดิ แทบไม่เหลือ ไอ้พวกนี้ก็ยังอยู่อีกเหรอ ไอ้พวกอุปกรณ์เนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย ก็มันมีแค่สองที่ครับผมที่ถูกโจมตีนะครับผม ที่คุกแล้วก็ฐาน เอช คิว นะ แล้วก่อนที่เราจะไปอ่านหัวข้อข่าวที่ผมกำลังจะเปิดดู ในต่อไปนี้ครับผม ก็ มีการรายงานทุกๆอย่างเลยนะผมว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูข่าวกันเลยนะครับ อ่า อันนี้คือ Twitter ของ Badimo นะผม เขาได้โพสต์ ล่าสุดไปนะผมก็คือ หัวข้อข่าวก็คือ Jailbreak Attack ก็คือ Jailbreak ถูกโจมตี พิมพ์ข่าวในเมื่อวันจันทร์ วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤษภาคมในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ฉบับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรอ น่าจะใช่ มีการรายงานว่า ศูนย์ตำรวจในเมือง Rising City ถูกทำลายแล้ว มีไฟไหม้ ในคุก ที่อย่างบ้าคลั่งอย่าง กระเหิม แล้วก็อาจจะมีคุกใหม่ นั่นให้ผมสันนิษฐานนะผมเดี๋ยวค่อยอ่านไอ้คุกใหม่ที่หลังนะ เดี๋ยวเราจะอ่านหัวข้อไอ้เนี่ยก่อนนะ ไอ้ Police เอช คิว Destroy ก่อน เดี๋ยวผมขอปิดเสียงเกมก่อนนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปอ่านกันเลยครับผม ศูนย์ตำรวจในเมืองไลซี่ซิตี้นั้นได้ถูกล้อมล้อมด้วยไฟในเมื่อวันจันทร์ในช่วงบ่าย ทางพยานนั้นได้เรียกมันว่าหัวหุ่นยนต์ที่บินได้ แล้วก็นักบินนั้นได้อธิบายว่ามีลูกน้องมือมือปืนนะผม เป็นชุดหนาผมเป็นชุดดำด้วย อ่า ทีนี้เราก็สันนิษฐานได้ว่าใครไปอยู่เบื้องหลังแล้วผมค่อยบอกทีหลังนะ อ่า ผบ.ตำรวจนะ ได้พูดว่าตึกนั้นมันเกินกว่าที่จะซ่อม ก็คือพอมันสภาพได้ขนาดนี้ มูลค่าซ่อมมันก็คงแบบหนักเลยอะคงแบบปล่อยตึกนี้ไว้เลยอะคงล้างไว้เลยอะตึกอะให้ผมเดานะ แล้วพวกเรานั้นกำลังจะมองหาสถานที่ใหม่นะ New Home ผมก็แปลแบบตรงๆไม่ได้นะผมว่ามันคือบ้านใหม่นะอ่าผมให้แปลง่ายๆก็คือเป็นสถานที่ใหม่นั่นแหละ เมื่อพวกเรานั้นได้ตอบคำถามว่าเออว่าอะไรเออ แล้วก็เขียนว่า more this story page หก แล้วก็ไม่มีต่อเลยนะ หัวข้อต่อไปก็คือ Fire Prison Chaos Chaos มันอ่านว่า Chaos นะ ก็คือคุกนั้นได้ถูกไฟไหม้นะผม คุก Jailbreak นั้นได้ถูกรายงานว่ามีเกิดการโจมตีครั้งใหญ่ แต่ก็อ่า remain เดี๋ยวนะผมขอค้นหาก่อน แต่ก็ยังคงยังคงแบบ enclosed นะ enclosed ผมจะบอกว่าปิดข่าวไม่ได้นะ enclosed ก็คือเป็นการปิดล้อมนะ มันจะมันถูกปิดล้อมไว้ ก็คือง่ายๆคือคุกก็ยังปิดอยู่อะทางผบ.ตำรวจนั้นได้พูดออกมาว่ามีไฟจำนวนมากนั้นได้ถูกรายงานขึ้นมา แล้วก็มีแหล่งข้อมูลพิเศษมาว่า บอกพวกเราว่าคุกนั้นกำลังจะมีการเปิดใช้งานอีกครั้งหนึ่ง full operating operation นะ ในวันศุกร์นี้ ในขณะเดียวกัน ไฟนั้นได้ลามมาที่ต่างๆ หลังจากถูกโจมตี พวกเราถาม player ทุกคนเพื่อเป็นคำเตือน แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะผม เป็น more on page สาม แล้วคำใบ้ก็คือ new a new prison คือคุกใหม่ นี่อาจจะเป็นคุกใหม่ที่จะมาใน Jailbreak มันปรากฏเมื่อทางหลังจากนี้แล้ว หลังจากการโจมตีครั้งนี้ อ่า ได้ถูกทีท by Badimo เหรอ ได้บอกแหล่งข้อมูล ที่ที่คุ้นเคย แต่ คุกใหม่อาจจะอาจจะหวังว่า อาจจะมา คอน contain นี่คืออะไรวะจะค้นหาก่อน อาจจะมาบรรจุเหรอ อาจจะมาใช้งานให้กับ พวกอาชญากรได้อีกครั้งหนึ่ง โอเค สรุปง่ายๆก็คือศูนย์ตำรวจนั้นถูกทำลายนะครับ โดย ฝีมือของมันก็คือปีลูกน้องมือปืนใส่ชุดดำอ่าทีนี้เราก็รู้แล้วนะผมว่าชุดดำเราก็จะคุ้นๆกันดีนะครับผมว่ามันคือใครครับ ซึ่ง ซี อี โอ เป็นผู้เบื้องหลังในเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ครับ อ่าไอ้นี่แหละครับผมมันส่งลูกน้องมาเพื่อโจมตีแล้วก็ภาพนี้ครับผมไอหัวหุ่นยนต์นี่ใช่ไหมครับผมทีนี้ผมก็รู้เลยว่ามันเอาสิ่งนี้แหละมาโจมตีเพราะว่าผมเห็นไอ ไอ ไอกระป๋องนั่นอะไอยานกระป๋องนั้นมัน มันถูกทำลายอยู่อะตรง มันจะอยู่ข้างในเลยอะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกระโดดไปให้ดู อ้อยกระโดดดีๆเฮ้ย อ่านี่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 คือหุ่นกระป๋องนะครับผม เป็นยาของ ซี อี โอ นั่นแหละครับมันก็ได้ถูกทิ้งไว้ที่นี่นะ แต่ก็อาจจะมีลูกน้องบางคนที่หนีไปได้นะ อ่ะ สมมุตินะสมมุติถ้าเกิดคุณโดนไฟอ่ะ คิดว่าเกมนี้เขาจะทำไฟออกมาแล้วคิดว่าจะไม่โดน damage ใช่ไหมครับผม แต่ว่าเกมนั้นเออเวลาเราโดนไฟก็ตามนั้นแหละครับผม ก็ขอบคุณที่ปืนฮิวนะ ก็อย่าไปโดนไฟเด็ก ทำเพื่ออะไรเนี่ย ก็อย่าไปโดนไฟเด็ดขาดนะครับผมไม่งั้นจะร้อนระอุมากเลยนะ แล้วหวังว่าตึกนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะมีตึกไหนมาทดแทนเจ้าฐานคิวนะครับผมหรือไม่ก็อาจจะเป็น ตึกร้างไปเลยนะ แล้วก็คลิปนี้ผมก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนถ้าเกิด ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็ช่วยบอกมาได้นะผมเกี่ยวกับการถูกทำลายทั้งสองสถานที่ครับผมทั้งคุกแล้วก็ฐานที่คิวนะผม แต่ว่านะ ให้ผมคิดนะไอ้ฐานเนี่ยผมว่าควรมีสาขาสองนะผมก็คือสาขาตรงคาร์เตอร์ซิตี้นี่แหละครับ ส่วนฐานนี้ผมว่าน่าจะ ไม่รู้ปล่อยหรือเปล่านะน่าจะทิ้งร้างไว้ก็ ผมว่าไม่ดีนะ I think yes new เอช พี Q เออน่าจะประมาณนั้นแหละ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมวันนี้ก็ไปแล้วผมสวัสดีครับ บายเจอกันเด้อ
Koma lima.